ครับ ช่วงวันหยุด สงกรานต์นี่เดี๋ยวมากวาดบริเวณ นี่นะครับ บริเวณ โซน ซอย เป็นห้องซอยลีลาวดีนะครับ นี่ต้นลีลาวดีสมัยปลูก ต้นน้อยๆเดี๋ยวนี้โตแล้วนะครับ ดอกเขาจะสีแดงสดใสนี่ ชื่อต้นลีลาวดีนะ ปลูกสมัยต้นกล้าน้อยๆเดี๋ยวนี้โตแล้ว ร่มเป็นเงา ลีลาวดี ส่วนนี้ต้นมอนเบอรี่หรือต้นหม่อนนะครับ ถ้าอูให้ดี ให้อลังการห้องมอนเบอรี่ อูดีๆก็คือต้นหม่อนนี่แหละลูกหม่อนดีๆนี่แหละ ต้นม่อนนี่แหละบ้านเฮาสมัยพลอยเม เตียงม่อนก็เอิ้นใบม่อน ยุค สมัยใหม่ก็เอิ้นให้สวยงามเอิ้น มอนเบอรี่ เออประมาณนี้ ที่ปลูกไว้นี่นะครับเป็นร่มเงาเป็นเงา เราได้ ตัดแต่งให้สูงขึ้นพ้น การ เกะกะของเส้นทางการเดินรถแล้วนะครับ ให้พ้นจาก เส้นทางการเดินรถ เห็นไหมลูก มะมะนั่นนะ เป็นผลเป็นผลดีนะครับ นกก็ได้พึ่งพาอาศัย ได้กินเห็นไหม ดูเลยเป็นมาห้องจ๊กแจ๊กจ๊กแจ๊กจ๊กแจ๊ก กินเป็นอาหารของเปิ้น ได้บรรยากาศไปอีกรูปแบบหนึ่ง ได้มาเห็น ดอกลีลาวดีช่อหนึ่ง เมื่อก่อนเป็นปุ๊เป็นพวงนะ นี่เหลืออีกช่อหนึ่ง โอ้ขอถ่ายเอาหน่อย ได้เห็นอีกช่อหนึ่ง ถ่ายไว้ก่อนนะครับเป็นตูมจีดอกเดียวที่บานออกมา แต่บอกเลยว่าได้ใจสวยงาม สวยมากสวยมาก อีกหน่อยเปิ้นกระเบงบานสักครั้ง เป็นพวง ช่อลีลาวดีนะครับ ตอนนี้เปิ้นบานให้เห็นหนึ่งดอกอยู่ สวยงาม แช่มช้อยนะครับ ในนามลีลาวดี ตามเส้นชื่อ ของซอยนี้นะครับ ซอยลีลาวดีครับ แดดวันนี้ค่อยยังชั่วหน่อย ทาง ท่านเจ้าคณะ ท่านพัฒนา กำแพงบุญไว้ อย่างสวยงามแล้ว เดี๋ยว ลูกก็จะเก็บกวาด ตรง ใบไม้ใบ นี่ที่เกะกะไปไว้ใน สวนที่ปลอดภัย ให้กลายเป็นปุ๋ย เผาก็ไม่ได้นะครับ เนื่องจาก มีกฎหมายห้ามเผา ไม่ว่า ภาคส่วนไหนก็ห้ามเผานะครับ ไม่ใช่ตัวเอง เป็นงานวัด โอ้ เณรเพิ่นมาทำอะไรลูก อ๋อท่านเจ้าคณะเหรอเออเดี๋ยว เดี๋ยวโยมถ่ายมานี่หน่อยเด้อพอดีถ่ายศาสตร์มาแล้ว ไม่เป็นไรเนาะ เพิ่นปักทรายเนาะ ทำเจดีย์ทรายเนาะ โอ้เพิ่นพัฒนาไว้สวยงามเลย อ๋อสวยงามสวยงาม เป็นเป็นเณรวัดเรานี่เหรอ เออถึงว่าอ่ะ อ๋อ วัดถัดไป อ๋อถึงว่าไม่เคยเห็นโทษเด้อโทษเด้อ ขอบันทึกได้เนาะเออขอบคุณครับขอบคุณครับ เห็นท่านว่าบันทึกได้ไม่ว่า เทศกาลวันสงกรานต์ งานบุญ พื้นที่ ธรณีสงฆ์พัฒนาไว้ สวยงามแล้วนะครับเตรียมพร้อมที่จะ ปักตุง เจดีย์ทราย ตามประเพณีล้านนาไทยนะครับ โอเคครับขอกลับไปก่อน นี่ส่วนต่อ ตรงนี้เคยบรรจุเหรียญ บาท สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กับ พระ ของครูบาตันไว้ตรงนี้นะครับ อีกหน่อยเพิ่นก็จะบรรจุไว้เป็น ประตู ช่องทางออกอีกช่องทางหนึ่ง เป็นมงคล เพื่อให้ลูกหลานได้สักการะบูชานะครับ กลับแล้วครับ กลับแล้วกลับแล้วเดี๋ยว เก็บกวาดเดี๋ยวพร้อมจะเอา เศษใบไม้พวกนี้ ไปทิ้งในที่เหมาะสม ทางบุญจะได้ สดใสสวยงาม ศรัทธา ลูกหลานไปวัดทำบุญก็จะได้ มีทัศนียภาพที่สวยงามครับ เดี๋ยวหาเอาถุงมาบรรจุ ก่อน หรือไม่ก็เอาไปทำปุ๋ยก็ยังดี โอเคครับ ตามนี้นะครับ